ค่ะ ยายติ๋มจะพามาดูได้หลายที่นะคะ ด้านนี้เป็นโรงครัวค่ะ แม่ครัวกำลังทำกับข้าว เพื่อที่จะให้พระฉันเพลค่ะเพื่อนๆของใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆสวยงามค่ะ ท้าวเวสสุวรรณค่ะเพื่อนๆท้าวเวสสุวรรณเพิ่งทำร่มรื่นค่ะเพื่อนๆกว้างขวางร่มรื่น สวยงามมากค่ะเพื่อนๆบริเวณวัดก็สะอาดสะอ้านค่ะ ตัดยุ่งตัดหญ้าค่ะ เพื่อนๆร่มรื่นค่ะเพื่อนๆกว้างขวางร่มรื่นมากค่ะเพื่อนๆ เอาภาพบรรยากาศภายในวัดโพธารามให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ จะไปฉันข้าวเพลินแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะโรงครัวค่ะ อันนี้ปรางโปรดสัตว์นะคะ พระพุทธเจ้าปรางปรับประดาสวยงามค่ะ เดี๋ยวติ๋มจะพามาดูดอกเข็มใกล้ๆค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดอกเพื่อน โบสถ์สวยงามมากค่ะ ทางขึ้นเป็นพญานาคค่ะค่ะ ยายติ๋มจะพามาดูได้หลายที่นะคะ ด้านนี้เป็นโรงครัวค่ะ แม่ครัวกำลังทำกับข้าว เพื่อที่จะให้พระฉันเพลค่ะเพื่อนๆสวยงามมากค่ะเพื่อนๆบริเวณวัดก็สะอาดสะอ้านค่ะ ตัดยุ่งตัดหญ้าค่ะ เพื่อนๆค่ะ ยายติ๋มจะพามาดูได้หลายที่นะคะ ด้านนี้เป็นโรงครัวค่ะ แม่ครัวกำลังทำกับข้าว เพื่อที่จะให้พระฉันเพลค่ะเพื่อนๆหลายหลากดูคางคกน่ารักค่ะเพื่อนๆตัวใหญ่น่ารักค่ะ บริเวณวัดก็กว้างขวางค่ะ รักษาวัดอยู่นะตรงนี้นะคะเพื่อนๆยายติ๋มพามาดูใกล้ๆนะคะ ของวัดบ้านตำแยนะคะ โบสถ์ใหญ่เลยค่ะ สวยงามค่ะ ต้นไม้ก็ร่มรื่นค่ะเพื่อนๆมีดอกไม้ดอกเข็มประดา ของวัดบ้านตำแยนะคะ โบสถ์ใหญ่เลยค่ะ สวยงามค่ะ ต้นไม้ก็ร่มรื่นค่ะเพื่อนๆ มีดอกไม้ดอกเข็มประดับประดาหน้าโบสถ์สวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ยายติ๋มจะพามาดูได้หลายที่นะคะ ด้านนี้เป็นโรงครัวค่ะ แม่ครัวกำลังทำกับข้าว เพื่อที่จะให้พระฉันเพลค่ะเพื่อนๆรักษาวัดอยู่นะตรงนี้นะคะเพื่อนๆยายติ๋มพามาดูใกล้ๆนะคะ เด็ดเมื่อปีกลายนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นับถือกันครับ อันนี้คือศาลาค่ะศาลาการประเรียนเวลามีงานนะคะจะ มาพักร่มพักเงาตรงนี้ค่ะ กันฝนกันอะไรค่ะเพื่อนๆตรงนี้ ค่ะ นี่ นี่ค่ะให้มาดูโบสถ์ใกล้ๆค่ะสวัสดีที่วัดโพธารามอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญค่ะเพื่อนๆระหว่างที่แม่ชีกำลังพักผ่อนค่ะหลังจากเดินจงกรมแล้วค่ะยายติ๋มก็เอาบรรยากาศภายในวัดมาให้ชมนะคะตามมาชมเลยค่ะ อันนี้คือโบสถ์ค่ะเพื่อนๆโบสถ์ของ อันนี้ศาลาที่ยายติ๋มมานอน จำศีลค่ะศาลานี้นะคะหลายหลากดูคางคกน่ารักค่ะเพื่อนๆ ตัวใหญ่น่ารักค่ะ บริเวณวัดก็กว้างขวางค่ะ มากค่ะเพื่อนๆ เอาภาพบรรยากาศภายในวัดโพธารามให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ จะไปฉันข้าวเพลินแล้วค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ศาลาที่ยายติ๋มมานอน จำศีลค่ะศาลานี้นะคะสวัสดีที่วัดโพธารามอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญค่ะเพื่อนๆระหว่างที่แม่ชีกำลังพักผ่อนค่ะหลังจากเดินจงกรมแล้วค่ะยายติ๋มมากค่ะเพื่อนๆ เอาภาพบรรยากาศภายในวัดโพธารามให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ จะไปฉันข้าวเพลินแล้วค่ะสวัสดีค่ะเพื่อน ดูค่ะนี่ค่ะโรงครัวค่ะ อันนี้ปรางโปรดสัตว์นะคะ พระพุทธเจ้าปรางเข็มประดับประดาหน้าโบสถ์สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ โบสถ์สัตว์ค่ะ มีปลา มีพญานาค มีกบค่ะ มีคางคกค่ะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ บริเวณวัดก็สะอาดสะอ้านค่ะตัดยุ่งตัดหญ้าค่ะ เพื่อนๆ ท้องใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆสวยงามค่ะ ท้าวเวสสุวรรณค่ะเพื่อนๆท้าวเวสสุวรรณเพิ่งทำ อันนี้เป็นโบสถ์ค่ะคือหน้าโบสถ์ตอนนี้ปิดโบสถ์ไว้ค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากประดับประดาสวยงามค่ะเดี๋ยวติ๋มจะพามาดูดอกเข็มใกล้ๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ดอก รักษาวัดอยู่นะตรงนี้นะคะเพื่อนๆติ๋มพามาดูใกล้ๆนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เอาภาพบรรยากาศภายในวัดโพธารามให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ จะไปฉันข้าวเพลินแล้วค่ะสวัสดีค่ะเด็ดเมื่อปีกลายนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นับถือกันค่ะโปรดสัตว์ค่ะ มีปลา มีพญานาค มีกบค่ะ มีคางคกค่ะ รักษาวัดอยู่นะตรงนี้นะคะเพื่อนๆติ๋มพามาดูใกล้ๆนะคะ เพื่อน ดูค่ะนี่ค่ะโรงครัวค่ะ อันนี้ปรางโปรดสัตว์นะคะ พระพุทธเจ้าปรางเพื่อน โบสถ์สวยงามมากค่ะ ทางขึ้นเป็นพญานาคค่ะ นี่ค่ะให้มาดูโบสถ์ใกล้ๆค่ะสัปดาห์สวยงามค่ะเดี๋ยวติ๋มจะพามาดูดอกเข็มใกล้ๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ดอกโบสถ์สัตว์ค่ะ มีปลา มีพญานาค มีกบค่ะ มีคางคกค่ะ สวัสดีที่วัดโพธารามอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญค่ะเพื่อนๆระหว่างที่แม่ชีกำลังพักผ่อนค่ะหลังจากเดินจงกรมแล้วค่ะเจ๊ติ๋มก็เอาบรรยากาศภายในวัดมาให้ชมนะคะตามมาชมเลยค่ะ อันนี้คือโบสถ์ค่ะเพื่อนๆโบสถ์ของ นี่ค่ะให้มาดูโบสถ์ใกล้ๆค่ะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆบริเวณวัดก็สะอาดสะอ้านค่ะตัดยุ่งตัดหญ้าค่ะ เพื่อนๆหลายหลากดูคางคกน่ารักค่ะเพื่อนๆ ตัวใหญ่น่ารักค่ะ บริเวณวัดก็กว้างขวางค่ะโปรดสัตว์ค่ะ มีปลา มีพญานาค มีกบค่ะ มีคางคกค่ะ เข็มประดับประดาหน้าโบสถ์สวยงามมากค่ะเพื่อนๆร่มรื่นค่ะเพื่อนๆกว้างขวางร่มรื่นคล้องใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆสวยงามค่ะ ท้าวเวสสุวรรณค่ะเพื่อนๆท้าวเวสสุวรรณเพิ่งทำ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆบริเวณวัดก็สะอาดสะอ้านค่ะตัดยุ่งตัดหญ้าค่ะ เพื่อนๆเพื่อน ดูค่ะนี่ค่ะโรงครัวค่ะ อันนี้ปรางโปรดสัตว์นะคะ พระพุทธเจ้าปราง สวยงามมากค่ะเพื่อนๆบริเวณวัดก็สะอาดสะอ้านค่ะตัดยุ่งตัดหญ้าค่ะ เพื่อนๆโปรดสัตว์ค่ะ มีปลา มีพญานาค มีกบค่ะ มีคางคกค่ะ สัปดาห์สวยงามค่ะเดี๋ยวติ๋มจะพามาดูดอกเข็มใกล้ๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ดอก เพื่อน ดูค่ะนี่ค่ะโรงครัวค่ะ อันนี้ปรางโปรดสัตว์นะคะ พระพุทธเจ้าปรางของวัดบ้านตำแยนะคะ โบสถ์ใหญ่เลยค่ะ สวยงามค่ะ ต้นไม้ก็ร่มรื่นค่ะเพื่อนๆ มีดอกไม้ดอกเข็มประ รักษาวัดอยู่นะตรงนี้นะคะเพื่อนๆกินพามาดูใกล้ๆนะคะ เพื่อนๆ โบสถ์สวยงามมากค่ะ ทางขึ้นเป็นพญานาคค่ะเพื่อนๆ โบสถ์